ล้างเกลี้ยงล้างเอี่ยมมากเลย sensor foam ของเรานะคะ ป้ายปุ๊บ จริงๆต้องล้างโฟมก่อนนะ ไอ้จริงๆเราต้องล้าง cleansing ก่อนนะคะนี่คุณดู คุณดู คุณดูแม่เจ้านะคะนี่คือประสิทธิภาพของ sensor foam ของเรานะคะที่จะไปเซาะสิ่งสกปรกจากใต้รูขุมขนขึ้นมาค่ะคุณขาผิวหน้าเป็นสิวอาจจะเกิดจากสิ่งสกปรกที่อุดตันก็ได้ทาครีมแล้วหน้าไม่เด้งสักทีสิ่งสกปรกอาจจะอุดอยู่ในรูคุณก็ได้ดังนั้นนะคะแก้ปัญหานะคะรูตันนะคะรูกว้างรูถังรูไม่เอี่ยมนะคะรูขุมขนนะคะด้วย sensor foam ของเรานะคะตัวนี้ใช้นะคะว่านทิพย์ล้างก่อนจะดีเลิศประเสริฐศรีมากแต่อันนี้คือจะถูให้ดูค่ะคุณขาว่าเขาเกลี้ยงขนาดไหนเมื่อกี้เราทดสอบแล้วนะคะว่าอายไลเนอร์กันน้ำแป้งกันน้ำรองพื้นกันน้ำนะคะแต่ว่าน้อง sensor foam เนี่ยสามารถเซาะออกหมดเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะแนะนำว่าคุณจะควรจะเป็นมีตัวล้างเครื่องสำอางก่อนแล้วตัวนี้ดีมากเลยคือตรงที่แบบว่า เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เข้าไปที่ซอกสิวและสิวเซียนก็หลุดได้แบบง่ายๆสบายๆ เนี่ยดู ใครเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระใช้ได้ทุกสภาพผิวค่ะตัวนี้เน้นผลัดเซลล์ผิวหลักการล้างหน้าที่เราต้องการคือความสะอาดล้ำลึกตัวนี้เลิศเวอร์เลิศเวอร์แม่ดูนะแม่ เสื้อเปียกหมดแล้วแม่ เห็นไหมคะแม่ขาเลิศมากค่ะแม่เต้นต่อค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปแล้วค่ะเดี๋ยวไปแล้วค่ะลูกโอเคลูกทุกคนบอกแม่หนูรอไลฟ์อยู่โอเครีบไป นี่นะคะว้าวที่สุดในโลก ผิวจริงแล้วค่ะผิวจริงเดี๋ยวดิฉันเข้าไปล้าง cleansing ที่หลังนะคะ อันนี้มีรองพื้นมันจะเป็นน้ำน้ำ เห็นอีกนิดหนึ่งจะเห็นขี้มูกแล้วค่ะ นี่นะคะ ใช้ไป สองปืด หนึ่งข้างคลึงสักข้างละ30 วินาทีนะคะ ไปจะแม่จ๋าคลึงอันนี้จะคลึงแบบพิตตี้
สงกรานต์ปีนี้ขอให้สุขสีสุขสม แช่มชื่นรื่นรมสุขสมดังอารมณ์หมายการงานสุดจัดได้โบนัสกันมากมาย เดินทางปลอดภัยทุกคน
ล้างให้ดูเสร็จแล้วก็ต้องไปล้างว่านทิพย์อีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่าต้องการความเกลี้ยง
ขายขอให้ขายดีขายดี ลุงป้านาพี่นอนหลับก็หายจน ภาคภูมิด้วยสุขสมหวังกันทุกคน ความจน ให้สลายไป ชัยโยชัยโย
เอาสิวออกไปลูก
ชัยโยชัยโยชัยชัย Happy Day Happy New Year ไทย Amazing for your life ไทย Happy New Year
นี่เราถึงขนาดต้องมาอาบน้ำให้ดูกันแล้วเหรอเนี่ย ดูนะคะ
คิดทำสิ่งใดให้สมใจอย่างปรารถนา ทุกสิ่ง
กล้องสด ค่ะแม่ ชัดไหมคะคุณแม่ ดูนี่มีรองพื้นอันนี้ไม่มี โอ้โหเลมอนว้าว สุดยอด เอา 7 Day มาถูกันอาบกันตรงนี้เลยดีไหมคะ นี่คือประสิทธิภาพนะคะ พูดเลย เครียดมากตอนนี้เครียดมากนะคะน้องใช้ดีมากเลยดูดิคะหัวแปรงดำบีหวีอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็เราก็เอาไปผ่านน้ำนะคะ ตัวน้องเขาเนี่ยนะคะเขาเป็นหัวซิลิโคนสามารถถอดล้างได้แบบนี้นะคะเพื่อความสะอาดนะเอาเนี้ยไปถูถูถู ล้างกับน้ำเปล่าค่ะนะคะให้สะอาดเลยนะคะแล้วก็ป้องกันการเกิดเชื้อราด้วยนะคะน้องคือแบบ คือรสอย่างแห้งเลยพี่น้อง